สรุปงานกิจกรรมและการดำเนินงานสำคัญของจังหวัดพะเยาในห้วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาที่โรงเรียนเกษตรกรบ้านดอกบัวหมู่ที่สี่ ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมือง สำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมส่งเสริมการผลิตข้าวปลอดภัยในพื้นที่ชลประทานตามโครงการพัฒนาการเกษตรแบบครบวงจรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกลุ่มเกษตรกร เวลา สิบสามนาฬิกาที่หอประชุมเทศบาลตำบลงิมอำเภอปง สำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานทั้งนี้เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่บ้านปัวหมู่ที่หก ตำบลงิม อำเภอปง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมเยี่ยมชุมชนยามบ่ายเพื่อตรวจเยี่ยมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยพัฒนาการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ศูนย์เรียนรู้การผลิตพลังงานเชื้อเพลิงผักตบชวาหมู่ที่สี่ ตำบลบ้านสาง อำเภอเมืองสำนักงานพลังงานจังหวัดพะเยาจัดโครงการผลิตพลังงานเชื้อเพลิงผักตบชวาเทคโนโลยีแก๊สซิฟิเคชันโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานมอบเทคโนโลยีต้นแบบการผลิตพลังงานเชื้อเพลิงผักตบชวาให้กับเทศบาลตำบลบ้านสางเพื่อใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้ภายในชุมชน วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา หกนาฬิกาที่เรือนจำจังหวัดพะเยา ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดเชียงราย รักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพะเยา ส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่กว่า สองร้อยสี่สิบ นาย เข้าจู่โจมตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมายและสิ่งของต้องห้ามในเรือนจำ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา จัดพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือในการอนุรักษ์การป้องกันและการปราบปรามการบุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน สามสิบหก หน่วยงาน ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ที่โรงเรียนบ้านห้วยบง ตำบลแม่ปืม อำเภอเมือง ที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยา จัดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้สามารถเข้าถึงบริการของรัฐได้สะดวกรวดเร็ว วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยา จัดโครงการค่ายเยาวชนอาสาป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายการป้องกันสาธารณภัยในกลุ่มเยาวชน ให้สามารถจัดการสาธารณภัยในท้องถิ่นของตนเองได้ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและพิทักษ์เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแนวทางการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิเด็กที่ต้องการคุ้มครองเป็นพิเศษ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิเด็กและนโยบายที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที ที่ศาลากลางจังหวัดพะเยา นายสมชัย หัตถยตันติ ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย เขต สิบหก และคณะ ลงพื้นที่จังหวัดพะเยา เพื่อตรวจติดตามผลการปฏิบัติราชการ ตามนโยบายรัฐบาล ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ และรายงานผลการดำเนินงานให้รับทราบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา จังหวัดพะเยาร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ จัดงานมหกรรมธงฟ้าลดค่าครองชีพไทยช่วยไทย ระดับภาคครั้งที่หนึ่ง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้สามารถเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานในราคาที่เหมาะสมตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมภูกามยาว ศาลากลางจังหวัดพะเยา สถาบันส่งเสริมประชาธิปไตยเพื่อการต่างประเทศ หรือ เอ็น ดี ไอ ได้เปิดเวทีผู้แทนพบประชาชน ครั้งที่สอง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่เสนอปัญหา อันนำมาสู่การพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่วัดเชียงบาน อำเภอเชียงคำ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และนายยงยุทธวิชัยดิษฐ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เดินทางมาปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดพะเยา โดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดป้ายศาลาหอฉัน วัดเชียงบาน อำเภอเชียงคำ ต่อจากนั้นมาสักการะอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง และกราบนมัสการพระเจ้าตนหลวง วัดศรีโคมคำ ก่อนจะเดินทางไปที่กวานพะเยาด้านเหนือ บริเวณสะพานขุนเดช ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมือง เพื่อสำรวจพื้นที่บริเวณดังกล่าว ในการทำพื้นที่แก้มลิง เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วม โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ผู้บริหารในพื้นที่และประชาชน ร่วมให้การต้อนรับ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมโดยข้าราชการประชาชนและพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวเหนียวพระสงฆ์ แปดสิบหก รูป เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อร่วมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่บริเวณท่าเรือวัดติโลกอาราม ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนชาวจังหวัดพะเยาและนักท่องเที่ยวร่วมกันเวียนเทียนทางน้ำ รอบวัดติโลกอาราม เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมทั้งสักการะหลวงพ่อศิลาที่ประดิษฐานอยู่กลางกวานพะเยา เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่พระวิหารหลวงวัดศรีโคมคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพะเยา ร่วมสวดมนต์ฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาที่หอประชุมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบ็ตตี้ดูเมน อำเภอปงจังหวัดพะเยา นายกองเอก ด็อกเตอร์ดิษฐร วัชโรไทย ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์การเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชุด แก่นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบ็ตตี้ดูเมนโดยมีนายกาดพลเอิบสุขสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา นายกองเอก ด็อกเตอร์ ดิษฐร วัชโรไทย ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์การเรียนจำนวน แปดร้อยแปดสิบห้า ชุดแก่นักเรียนและตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาที่สำนักงานเทศบาลตำบลงิม อำเภอปง สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดพะเยา ร่วมกับเทศบาลตำบลงิม จัดประชุมสัมมนาครูผู้ดูแลเด็ก และผู้ดูแลเด็กตามโครงการครูผู้ดูแลเด็ก หัวใจในการพัฒนาเด็ก โดยมีนายนิมิตวันชัยธนวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานมีครูผู้ดูแลเด็กและผู้ดูแลเด็กจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมประชุมเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการทำงาน วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ห้องประชุมจอมทองศาลากลางจังหวัดพะเยา นางนลินีทวีสิน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางมาที่จังหวัดพะเยาเพื่อตรวจติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงาน ป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยของจังหวัดพะเยา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รายงานผลการดำเนินงานให้รับทราบ จากนั้นได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานในพื้นที่ตำบลห้วยลาด อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา และตรวจเยี่ยมบริเวณด้านเหนือของกวานพะเยา บริเวณสะพานขุนเดชรวมทั้งเยี่ยมชมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านบัว ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองพะเยา วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยา ตำบลแม่นานเรือ อำเภอเมือง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยา จัดกิจกรรมเยี่ยมสมาชิกชมรม To be Number One ในสถานศึกษาและชุมชน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานทั้งนี้เพื่อให้กำลังใจสมาชิกชมรม To be Number One ที่เป็นต้นแบบในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดงานวันมหกรรมอาชีพและการมีงานทำ สองพันสิบสอง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนที่สนใจสามารถสมัครงานกับนายจ้างได้โดยตรง รวมถึงเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพได้ในอนาคต เวลา สิบสามนาฬิกาที่วัดแม่เย็นใต้ อำเภอแม่ใจ ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดิน อำเภอแม่ใจ จัดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สร้างดาวเด่นเป็นคนดี อำเภอแม่ใจ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อต้องการให้ผู้เข้ารับการอบรมเกิดความตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด รวมทั้งเป็นแกนนำของชุมชนในการต่อต้านยาเสพติด วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่บริเวณสะพานขุนเดช ตำบลบ้านต่อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมกำจัดผักตบชวา และวัชพืชออกจากกวานพะเยา ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำลังเจ้าหน้าที่ ร่วมกันกำจัดผักตบชวาและวัชพืช เพื่อเปิดทางน้ำให้ไหลลงสู่กวานพะเยาได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องภูกามยาวศาลากลางจังหวัดพะเยา สำนักงานจังหวัดพะเยาจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อ ทิศทางการพัฒนาจังหวัดเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีบุคลากรจากหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนในจังหวัดพะเยากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมการประชุม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่โรงเรียนดงเจนวิทยาคม อำเภอภูกามยาว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมเยี่ยมสมาชิกชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาและชุมชน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อให้กำลังใจสมาชิกของชมรมที่เป็นต้นแบบในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยร่วมแรงร่วมใจกันเป็นพลังของแผ่นดินที่จะต่อสู้และเอาชนะปัญหายาเสพติด ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาที่ศาลาการประเรียนวัดดอกบัว หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมือง ที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยาจัดฝึกอบรมโครงการปลูกฝังสำนึกรักสามัคคีและเสริมสร้างความปรองดอง ภูมิพะเยา ภูมิแผ่นดิน พะเยาพิทักษ์รักษาสถาบัน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มีตัวแทนจาก เก้า อำเภอในจังหวัดพะเยากว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมการอบรม วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณสี่แยกประดูชัยหน้าโรงเรียนพะเยาพิทยาคมผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาแขวงการทางจังหวัดพะเยาทางหลวงชนบทจังหวัดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจสภาพการจราจรเพื่อหาช่องทางการแก้ไขปัญหาของผู้ใช้รถใช้ถนน วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามกีฬาจังหวัดพะเยาสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาจัดการแข่งขันกีฬาเปตองชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีระดับจังหวัดตามโครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์ชุมชนเพื่อชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดการแข่งขันทั้งนี้เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาเปตองของจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเปตองในระดับภาคต่อไป วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมจอมทองศาลากลางจังหวัดพะเยาผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ร่วมประชุมเพื่อเตรียมการรับเสด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จไปทรงเป็นประธานพิธียกช่อฟ้าอุโบสถณวัดบ้านบัวตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาในวันเสาร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้ส่วนราชการหน่วยงานใดต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานโดยย่อพร้อมภาพถ่ายประกอบส่งกลุ่มงานข้อมูลสำนักงานจังหวัดพะเยาภายในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนและสามารถติดตามชมวิดีทัศน์สรุปผลงานย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์สำนักงานจังหวัดพะเยา ดับเบิลยู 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 ดอท พะเยา ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในหัวข้อวิดีทัศน์สรุปผลงานและกิจกรรมสำคัญ